เราก็มั่นใจในพยานหลักฐานเพราะว่า มีทั้งคลิปวิดีโอจำนวนหลายคลิปนะครับคลิปเสียง มีทั้งพยานเอกสารนะครับการสอบปากคำ ผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้ง เจ้าหน้าที่ต่างๆรวมทั้งผู้ประกอบการอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังมีพยานหลักฐานอีกหลายเรื่องที่เราจะต้อง ค้นหานะครับณตอนนี้นะครับพยานหลักฐานที่อยู่ในมือพนักงานสอบสวน มีน้ำหนัก เพียงพอที่จะดำเนินการ บังคับใช้กฎหมายได้นะครับ
หลักฐานที่เป็นและภาพนิ่งเนี่ยชี้ชัดได้ไหมครับว่ามีใครในกลุ่มนี้กลุ่มที่ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดชัดเจนขนาดไหน
คือผมยืนยันว่าในนามของพนักงานสอบสวนยืนยันว่ามีพยานหลักฐาน เพียงพอในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ ต้องหานะครับแล้วก็มันเจือสมกันนะครับมันมีเหตุมีผลมีน้ำหนักนะครับ ผมพูดได้เท่านี้นะครับแต่เรายังไม่ อยากที่จะลงในรายละเอียดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง